ดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ผมพามาสั้นๆละกันนะครับวันนี้ผมพามาอัปเดตสต็อกนะครับโซน 1ของสาขา2นะว่าโซน1สาขา2มีรถประเภทไหนกันบ้างเนาะ นะครับผม ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับด้านหน้าตรงนี้ที่เราเห็นเลยตรงนี้ก็เป็น Civic นะครับ Civic FC นะจะเป็นส่วนใหญ่นะเป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็จะมี FE จอดอยู่1คันนะครับ Civic FE นะครับตัวใหม่ๆนะครับตัว ปัจจุบันเลยโฉมเดียวกับปัจจุบัน นะครับเข้าโชว์รูมป้ายแดงก็จะได้ Civic โฉมนี้แหละนะครับ FE นะครับผมแล้วก็จะเป็นนี่นะ Civic FC นะครับผม แล้วข้างๆตรงนั้นก็จะเป็น สีขาวเนาะเป็น Toyota Altis นะครับ Altis นะครับปี 2020 นะ สวยๆ 20 21 นะครับสวยๆเลยนะครับ ถ้าเป็นสีขาวๆแบบเนี้ยนะครับ อาจจะได้เป็นตัว 1.8 นะครับมีทั้ง 1.8 นะครับ 1.6 อยู่ด้านหลังนะ แล้วเห็นไหมมี Honda Jazz นะครับมี Yaris นะครับเห็นไหม มีให้เลือกแบบมากมายนะครับ Yaris Hatchback นะครับ Jazz ก็เป็น Hatchback อยู่แล้วเนาะ นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังทั้ง3คันนี่อันนี้ 1.6 นะใครกำลังมองหา Altis 1.6G นะครับผมก็มีให้เลือกนะครับ จริงๆเรามีหลายคันนะ มีประมาณ6คันแหละนะครับแบบโฉมแบบนี้เลยปี 2020 เบาะภายในเป็นโทนสีดำเบาะหนังโทนสีดำนะครับไม่ Altis ปี 20ส่วนถ้าจะมีเยอะๆเลยก็นี่ Camry นะครับโซนหนึ่งนี่จะเต็มไปด้วย Camry เลยนะครับคันนี้คันแรกเนี่ยจะเป็นไฮบริดนะครับผม Camry 2.5 ไฮบริดปี 2020 นะครับสวยเลยนะครับหลังคาจะเป็นซันรูฟนะครับดูง่ายๆก็คือถ้าเป็นตัวไฮบริดนะครับโลโก้จะเป็นสีฟ้ามันมีหลังคาซันรูฟเนาะ นะครับแล้วก็จะเป็น Camry นะครับโฉม ACV 90 ที่เป็นตัวACV 70 ที่เป็นตัวน้ำมันล้วนนะครับ 2.0G นะครับผมก็มีให้เลือกมากมายมากมาย หลายคันนะครับตามแต่ลูกค้าต้องการเลย นะครับส่วนใหญ่ก็จะแน่นอนแหละนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางหรือรถผู้บริหารปลดระวางเนาะก็จะเป็นสีเทาดำซะส่วนใหญ่ นะครับส่วนใหญ่จะได้มาเป็นสีเทาดำนะ จะมีเยอะเลยนะครับแต่ก็มีบางคันที่จะได้เป็นสีขาวแล้วก็สีดำเนาะ นะครับอย่างเช่นสีขาวในปี 21 นะครับปี 2021 ACV 70 ปี 2021 นะครับผม โฉมก่อน Minor Change นะโฉมก่อน Minor Change นะครับก็เป็นตัวสปอร์ตซีดานแล้วแหละนะครับตัวรถเป็น ACV 70 แล้วนะครับผมแล้วก็มีสีดำก็มี นะครับผม เขาบอกว่าเรามีสีน้ำตาลนะครับสีเทา นะครับเทาเงินนะครับผมแล้วก็ดำเลยสีดำเป็นดำเลยแล้วก็สีขาวนะมีทุกสีที่ลูกค้าต้องการนะครับผมสีลูกค้าที่ลูกค้าต้องการมีเรามีให้ทุกสีนะ ส่วนหน้านี่ด้านหน้านี่ก็จะเป็นHonda City RS นะซีดานมีทั้งซีดานทั้งแฮชแบ็กเลย นะครับ Honda City ก็มีนี่ นะครับ คันนี้จะเป็นแฮชแบ็กนะและเป็นตัว SV ตัวอะไรนะ ตัวรองท็อปตัวรองท็อปSV นะครับแฮชแบ็กจะเป็นตัว SV นะครับแต่ถ้าเป็นตัวซีดานนะครับเห็นไหมกระจังหน้า RS แล้วก็ ไฟเป็น Full LED แบบนี้นะครับตัวถ้าเป็น4ประตูจะเป็นตัวซีดานนะซีดานก็จะเป็น RS เลยได้เป็นตัว RS เลยนะครับผม นะครับก็โซน1ทางด้านหน้านะครับโซน1ทางด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้เนาะก็จะมีทั้ง B segment C segment นะครับแล้วก็ B segment เลยนะครับครบทุก segment เลยนะตรงนี้สำหรับด้านรถเก๋งแบรนด์หลักนะครับจะอยู่ตรงนี้ทุก segment เลยนะครับD segment ก็จะเป็น Camry เนาะ นะครับ segment ใหญ่เป็น XL ของเรา นะครับแล้ว C segment ก็จะเป็น Civic กับ Altis นะครับก็จะเป็น C segment ให้นะครับผม นะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นเล็กเลยก็จะเป็น Yaris กับ City เนาะนะครับก็มีอยู่ในโซนนี้หมดเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ รถในสต็อกของเรานะครับในโซน1แถวหน้านะโซน1แถวหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยววันหลังผมพาไปดูโซนอื่นนะครับโซน1แถวหลังหรือว่าโซนช่าง หรือว่าจะเป็นโซน2นะครับโซน2อยู่ฝั่งนู้นจะเป็นรถกระบะส่วนใหญ่นะครับสำหรับโซน2นะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครสนใจรถรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาได้บอกเลยว่าราคาหาจากป้ายแดงไปแล้วประมาณ 60% จากตอนป้ายแดงนะครับปัจจุบันเนี่ยราคาเหลือเพียงแค่ 40% ของตอนป้ายแดงเท่านั้นนะครับผมอ่ะถ้าใครสนใจโทรหาเซลล์นะได้เลยที่เบอร์ 065-596-2297 นะครับ 065-596-2297 เซลล์นัทยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้เซลล์นัทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ